โอเควันนี้พี่ก็เอาบักนิวมาขี่นะครับผมวันนี้เนี่ยพี่จะเอา GPS gopro นะครับมาทำการจับให้น้องๆดูเรื่องด้วยนะครับก็เมื่อกี้พี่เพิ่งไปถ่ายคลิปรีวิวเวฟ110มานะครับผมสำหรับเวฟ110นะครับผมก็สามารถรอติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะลงคลิปไว้ให้นะเพราะชีวิต200อย่างพี่เนี่ยมันก็แบบ ขี่ในชีวิตกรุงเทพมันก็ชินแล้วไงใส่หมวกกันน็อกใบใหญ่แม่งโต้ลมชิบหาย140ไป เฮ้ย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  โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณข้างที่น่ารักกันด้วยนะครับก็พบกับพี่อีกแล้วในช่องนอตอาร์พิทีอีกแล้วนะจ๊ะ โอเควันนี้พี่ก็เอาบักนิวมาขี่นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยพี่จะเอา GPS gopro นะครับมาทำการจับให้น้องๆดูเรื่องด้วยนะครับ ก็ตอนนี้พี่อยู่เส้นแถวเกษตรนวมินทร์นะครับผม การแต่งตัวอย่างนี้ก็ไม่ใครที่ไหนนะครับผมพี่แน่นอนนะครับ โอเคนะครับผมก็เอาบักนิวออกมายืดเส้นยืดสายนิดหน่อยนะครับผมรถก็ไม่ได้ล้างนะครับ ก็คลิปนี้นะผมพี่ก็ถือโอกาสมาทำคลิปให้น้องๆได้ดูกันด้วยนะครับผมเป็นการขับรถ R15 นะครับผมหรือบักนิวของพี่นั่นเองนะครับผมจะเป็นการทดลอง GPS ของพี่ด้วยนะครับผมเพราะพี่ก็เพิ่งใช้ GPS gopro ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวพี่ขอติดไฟแดงตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปขี่ดูนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขี่ทางนู้นแล้วก็ขึ้นสะพาน ตรงทางไปโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับ แล้วเราก็จะไปเข้าวนนู้นเราก็เข้าทางนี้เหมือนเดิมโอเคนะก็เมื่อกี้พี่เพิ่งไปถ่ายคลิปรีวิวเวฟ110มานะครับผมสำหรับเวฟ110นะครับผมก็สามารถรอติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะลงคลิปไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่พี่กำลัง ออกตัวไฟเขียวก่อนนะ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้นะพี่ก็ได้ทำการขี่มาถึงเส้นเกษตรนะครับผมแล้วก็ กำลังจะมุ่งหน้าไปทางเส้นแถว ทางไปตัดใหม่นะผมทางตัดใหม่ตรง ที่มันจะลัดไปทางนั้นน่ะโรงพยาบาลนพรัตน์อ่ะ นั่นแหละครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จะทำการขี่วนลูปมาตรงทางไปแฟชั่นแล้วก็เข้ามาทางบ้านเรานะ แต่ก็ทาง ไปเนี่ยมันไม่รู้ว่าน้ำมันพี่จะพอ <laughs> นะครับโอเคนะครับผมก็จะเป็นการขี่ รถนะครับผม R15 ของพี่นะครับผมก็จะพยายามสรรหาคอนเทนต์ ออกมาทำให้น้องๆพี่ๆดูนะครับ
Okay.
ไม่ถูกใจใครอะไรก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมโอ้ติดไฟแดงละเหี้ยเอ้ย ขนาดเดิมๆแม่งยังอยู่ยากเลย <laughs> รถ ร้อน วันนี้ก็ เอารถออกมาทำคลิปก็เที่ยงกว่าแล้ว เพื่อนน้องๆพี่ๆพี่ถึงยอมทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะขี่ไปทาง เบี่ยงขวาตรงนี้ไปนะครับแล้วขึ้นสะพานแล้วก็จะไป เบี่ยงซ้ายลงที่ตรงข้ามกับแฟชั่นนะ โอเคไป ไปจ้า โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้เราก็มาถึงตรงเส้นที่กำลังตัดเบี่ยงไปทาง ตัดใหม่ตรงนี้นะครับผมทางไปนพรัตน์นะครับผม เอาว่ะ ไม่รู้ GPS gopro จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะพี่ก็ลองเมื่อกี้มันก็มาขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นมั่งอะไรก็ไม่รู้ ที่พี่ไม่มาที่พี่มาทางนี้ไม่ใช่หรอกพี่กลัวด่านทางนู้นนะครับ ดูสไตล์การแต่งตัวพี่ด้วยนะครับผมก็เป็นเสื้อคอกลมรองเท้าแตะนะครับผมก็ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอ้โหเอาว่ะ100ไปแล้ว อยากเบาๆไปอยู่ โอ้โห ทางไอ้เหี้ย ก็จะประมาณ20โลนะครับผมเอามาขับ20โลก็ชิวๆอ่ะไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่เอาบักเทาออกมาขี่นะครับผมก็ช่วงนี้นะครับผม ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ด่านเดินอะไรเยอะแยะไปหมด พี่ก็พยายามจะเอาบักเทาออกมาขี่นะแต่ก็ต้องดูสถานการณ์กันด้วยนะครับโอ้โหขึ้นสะพานนั่นก็ขับยิงชิวๆอ่ะตามจริงมาขับรถแบบชิวๆนะแบบเย็นๆชิวๆเพราะชีวิต200อย่างพี่เนี่ยมันก็แบบ ขี่ในชีวิตกรุงเทพมันก็ชินแล้วไง โอเค เราก็จะเบี่ยงซ้ายตรงนี้เราก็จะเข้ากลับทางเดิม แต่มันก็ไกลอยู่นะก็ขี่ชิวๆน้องๆดูไงสำหรับพี่พี่ทำได้อยู่แล้วนะครับโอ้โหยี่รถติดด้วยโอ้โหยี่คิดถูกคิดผิดวะเนี่ยที่กูมาเนี่ย ดูทาง รถ รถติดด้วย ไอ้เหี้ย มันไม่เหมือนต่างจังหวัดนะครับ <laughs> ที่ว่าขับแล้วแม่งจะชิวๆแบบ นี้ เราก็ต้องมานั่งเสี่ยงบนท้องถนนไงว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมไปขู่รถเขาไหมอะไรไหมรถพี่มันก็ใหญ่นะครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากเลยแต่ทีนี้มันก็ใหญ่สำหรับพวก อันเนี้ยในคลาส150อ่ะโอ้คันปาก <laughs> อยากโดนส้นตีนไง คันปากอยากโดนส้นตีนไง <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น ล้อเล่นนะ มาทางเนี้ยแม่งเสียงดันเสียงดัน แต่พี่ก็พยายามมาทำคอนเทนต์น้องๆดูนะเพราะอยู่แต่ทางเดิมๆน้องๆก็เบื่อใช่ปะ โหหลุมนี่ไปนะฮาเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นทางไหนก็ไม่รู้ ไปทางด่วนมอเตอร์เวย์นั่นกระแทกคันเร่งไปหน่อย R15 ก็มีหัวใจ แอคหน่อยแล้วกัน โอ้โห <laughs> รถขายกับข้าวยังไงเนี่ยพี่ สวัสดีพี่ <laughs> โอ้โห แอคนี้ว่ะ ไอ้เหี้ยถนนก็ไม่เท่ากัน เดี๋ยวทางโล่งเนี่ยกูจะบักเทาออกมาวิ่งไอ้เหี้ย คอยดู รอสถานการณ์แม่งคลี่คลายก่อน เจอกัน <laughs> ชิวๆชิวๆวันนี้ก็ชิวๆอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยพี่ยังไปให้ผมไปก่อน <laughs> โอเคนะผมก็ถ้าเบี่ยงซ้ายไปนี่นะผมเลี้ยวซ้ายไปนี่มันก็จะเป็นทางเข้าทางเดิมที่เราขี่มาเมื่อกี้นี่นะครับ
Okay.
ก็ จะขี่ไปเข้าเส้นนวมินทร์เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ถุงมือกาดสำคัญนะครับ มีใส่เหอะจริงๆมีใส่ไว้นะครับ อันตรายเรามันยัง safety เราไงแต่พี่ใส่แค่ครึ่งตัวไม่ใช่หรอกพี่ขี้เกียจ
What the fuck?
<laughs> ตอบโง่ๆเลย ตอบโง่ๆเลยคือขี้เกียจนะครับ มัน คือมาทำคลิปแป๊บเดียวถามว่าแป๊บเดียวมันก็นั่นแหละครับมันก็สามารถทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ทางที่ดีใส่ซะนะ ถ้าพี่มีเงินพี่ก็ไปซื้อใส่นะครับ <laughs> ตอนนี้กูติดอย่างเดียวไงไม่มีตังค์ นั่นแหละครับความจริงถูกเปิดเผย <laughs> อ๋อไป
Nope.
ไป หมับเข้าให้ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์ลูกปืนรถกูแตกหมดที่หาย โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็นการเอา GPS gopro มาลองกันด้วยนะครับผมเพราะโปรแกรมที่มันก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับผมอาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับอาทิตย์นี้นะ ก็ น้องๆก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับมาทำให้น้องๆดูกันแล้วนะครับผมกับการเอา รถออกมา test GPS gopro นะครับผมอาจจะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ต้องไปดูในคอมอีกทีนึง เพราะพี่ลองออกมาแล้วนะครับผมมันก็ขึ้นนะเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตรงตัดใหม่ตรงที่เกษตรนวมินทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไป โอ้ รอดได้อยู่ ได้อยู่ ใส่หมวกกันน็อกใบใหญ่แม่งโต้ลมใช่ไหม ไป ไป140ไหม ยังนิ่งๆอยู่
Okay.
ไป130ก็พอแล้ว เราจะมาดู GPS กันด้วยว่า GPS เราได้เท่าไหร่
Nope.
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยเหี้ยรถแม่งไม่เปิดไฟเลี้ยวเหี้ยมึงเปลี่ยนเลนทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยววะ เฮ้ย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  <laughs> แม่งไม่เปิดไฟเลี้ยวอีกละแม่งนิสัยไม่ดีเลยไปโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยนะครับผม ช่องเฟซของพี่ก็ชื่อธนายุยินรัตน์นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะผมเป็นการขี่รถออกมาให้น้องๆได้ดูนะครับแล้วก็มาทดสอบ GPS gopro กันด้วยนะครับผมขอพี่จะเอาไปทำการทดลองให้กับบักเทาให้ด้วยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ